สวัสดีครับ จากณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้นะครับมีรถสวยๆหนึ่งคันนะครับเพิ่งเก็บงานปรับสภาพเสร็จนะครับ เป็นคูโบต้านะครับ L4708 DT นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบนะครับ2เพลา4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ 8 เกียร์เดินหน้านะครับ 8 เกียร์ถอยหลังนะครับ ตัวนี้ยางหน้าใหม่ 1 คู่นะครับเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ทั้งระบบนะครับ ใบมีดนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อย แป๊บสายไฮดรอลิกนะครับ เช็คเปลี่ยนให้ใหม่ครับไฟตาหน้ากระจังหน้านะครับ นี่ใส่กรอบใส่ กรอบนะครับฝาครอบนะครับ กันกรองโซล่าให้ด้วยนะครับเขาเรียกว่าฝาครอบแตงนะครับ 2,168 ชั่วโมงการทำงานนะครับ ยางหน้าใหม่ 1 คู่นะครับ ส่วนยางหลังนะครับ 99% นะครับ นี่ 4 wheel ทำงานได้ปกตินะครับคลัตช์ดี ใบผานเปลี่ยนใหม่ครับ ราคาเพียง 389,000 บาทลอง 4 wheel ใหม่ลูกอีกหนึ่งครั้งนะครับ ใส่เกียร์หนึ่งก็ได้ นะครับ นี่ ราคานี้ผมแถมใส่ท่อซิ่งให้อีกหนึ่งใบนะครับ โอเคนะครับ 4 wheel ใช้งานได้ปกตินะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ ที่หน้าร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับ รถที่รีวิวนี้นะครับ เราขายเป็นเงินสดนะครับ แล้วก็สามารถออกผ่านธกส.ได้นะครับ หมุนพวงมาลัยหน่อยลูก นี่เดี๋ยวผมพาดูเครื่องยนต์นะ ดูรอบๆก่อนนะครับ2,168 ชั่วโมงนะครับ ผานใบเต็มนะครับ ใบเต็มทุกใบนะครับ ท้ายนะครับ แขนลากพ่วงนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ มาดูชุดท้ายครับมาดูเครื่องยนต์ครับ ลูกค้าเข้าหรือเปล่าเมื่อกี้ นาทีลูก มาเปิดเครื่องให้ป้าหน่อย เปิดเครื่องอ๋อ เครื่อง เดี๋ยวรอเปิดเครื่องกันนะครับ นี่ครับเสียงเครื่องนิ่มๆเลยครับ ชัดเจนนะครับ ไม่หลวมไม่ไอนะครับ ดูน้ำหม้อน้ำครับ น้ำไม่ดันนะครับ ใครสนใจติดต่อสอบถามมานะครับ ขายเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับ แล้วก็สามารถออกผ่านธกส.ได้ มาดูรถได้นะครับ ที่หน้าร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ 0918611191 นะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้ตลอดครับ